อันนี้นะคะเป็นผ้าปิดไหล่นะคะปิดไหล่เพื่อสมมติว่าเราใส่เป็นคล้ายๆอย่างกับสายเดี่ยว หรือเสื้อไม่มีแขนนั่นเองนะคะเราอยากต้องการให้มันสุภาพนะคะเราก็ เอาผ้าชิ้นนี้นะคะเป็นชิ้น ส่วนมากช่างก็จะใช้นะคะคนคนอื่นก็จะไม่รู้ถ้าบางคนก็จะใช้เป็นผ้าเช็ดหน้าก็ได้นะคะประมาณนี้ นะคะปึ๊บอ่า เออก็ผูกประมาณนี้นะคะ ให้มันย่นๆหน่อยนึงก็ได้ไม่ต้องเรียบ เลยทีเดียวนะประมาณนี้นะคะปึ๊บ ก็จัดระเบียบนิดนึงนะคะ เราต้องการให้ไหล่หลุดแล้วก็เปิดไหล่เข้าไปเปิดไหล่ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้เป็นแค่แบบ ประมาณนี้นะคะเหมือนกับคอวี มีสายเสื้อก็โผล่มานะคะจัดระเบียบ ประมาณนี้ แค่นี้ก็ เรียบร้อยรับรองแขกได้แล้วนะคะสำหรับต้องการเป็น สุภาพเหมือนเราใส่เสื้อสายไม่มีแขนอยู่นะคะพอ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้มาทำให้เขา มีแขนนะคะก็จะ ออกงานได้แล้วนะคะไปงานได้เลยนะคะแบบนี้ความ งามช้อยเท่าที่ต้องการนะคะประมาณ อันนี้ก็ไปงานได้นะคะแฟชั่นเรียบร้อย เรียบร้อยจับเลยนะคะเนี่ย ไม่โป๊นะคะก้มก็ไม่เห็นอะไรนะประมาณนี้นะคะ ก็จะดูดีมีสไตล์เลยทีเดียวนะเมย์ว่านี่เมย์ ดูมาจากใน YouTube นั่นเองนะคะพี่น้องแต่เมย์อยู่ร้านมานานเมย์ไม่เคยทำตัวนี้นะแต่นี่เพิ่งมาทำเนาะก็ เห็นว่ามันช่วยได้เลยนะคะสำหรับ เรามีชุดแสกอยู่ชุดหนึ่งแล้วเราจะไปงานอะไรอย่างนี้นะคะก็ ประยุกต์มาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ของคนจีนที่เมย์ดูในคลิปนะเขาก็จะทำอยู่แต่อันนี้ ใช้ผ้าชีฟองนะคะเย็บเอา เย็บขึ้นมาเป็นเส้นยาวๆแล้วก็มาผูกติดแค่นี้ ก็ไปงานได้เลยนะคะทุกคน อ่ะดูด้านหลังนะคะว่า มันโอเคไหมนะแต่เมย์ว่าได้นะ เมย์ก็ อย่างนี้เมย์ก็สามารถใส่ชุดนี้ไปโบสถ์ได้เลยนะคะพี่น้อง ชุดนี้นะเมย์ก็พอใส่ตัวนี้ขึ้นมานี่เมย์ ก็ใส่ชุดนี้ไปโบสถ์ได้เลยนะคะมันจะสั้นนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เวลาที่เมย์แบบ ไม่ได้แต่งตัวอะไรเยอะๆนะคะ เป็นชุดที่แบบไม่มีแขนก็สามารถทำให้เราเนี่ย นี่สามารถใส่ไปโบสถ์ได้เลยนะคะทุกคนสำหรับคนที่เป็นคลิปเนาะ ก็จะทำให้เรียบร้อยขึ้นมานะคะพี่น้อง เนาะ ประมาณนี้นะคะ ข้างหลังก็ปิดลงไปพอดีเลยนะคะ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเขานะคะก็ทำให้เราสุภาพขึ้นมาเลยนะคะตอนหน้า เวลามีแขกมีคนมาอะไรอย่างนี้เราก็สามารถใส่ ผ้าคลุมตัวนี้เข้าไปได้เลยนะคะ สุภาพขึ้นมาทันทีนะคะดูดีอีกต่างหากเนาะเมย์ว่าอย่างนั้นนะคะทุกคน เรียบร้อยเป็นคนละคนกันไปเลยนะคะ แต่เอากว้างๆหน่อยก็ดีนะคะเพราะว่าถ้าแคบๆดูแล้วอึดอัดนะเมย์ว่าดูแล้ว ถ้าหากว่าคอแบบ ประมาณว่าคอติดเลยอะไรอย่างนี้นะเมย์เมย์ว่ามันดูแล้วมันจะอึดอัดเนาะให้มันประมาณนี้นะคะ ถ้าสายตัวนี้จะโผล่ ขึ้นมาก็ให้โผล่เห็นทั้งสองข้างอย่างนี้เลยนะคะก็ได้เหมือนกันเนาะ ก็อย่างนี้ก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าไม่ให้มันเห็นก็ ไปจัดระเบียบเอาเองนะคะแต่ว่า คือให้มันเป็นไปตามธรรมชาติก็สวยแล้วนะคะอันนี้ก็เป็น วิธี adapt นะคะชุด ให้ไปงานได้นั่นเองนะคะทุกคน ดูยังไงก็ไม่เห็นหน้าตัวเองนะคะ ต้องก้มมานิดนึงเดี๋ยวเมย์ลองหงายกล้องขึ้นดูสิ เห็นฝ้าเพดานเยอะไปนิดนึง ประมาณนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นชุดสุภาพขึ้นมาเลยนะคะสำหรับ พอเราใส่ปกเข้าไปแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปกลอยนะคะผ้าคลุมหรือปกลอยนั่นเองนะ ดูข้างหลังนิดนึงโป่งพองไหม นะคะ มีทรงผมนี้เท่านั้นที่พอไปได้นะคะ อาจจะไม่เหมาะกับชุดเท่าไหร่แต่ว่า ไม่งั้นก็ก้าวขึ้นข้างบนเลยนะคะไม่งั้นก็ปล่อยยาวเนาะ สำหรับทรงผมนะคะ นี่ก็ทำให้หน้าแคบลงไม่กว้าง